สวัสดีครับช่อง DIY by ช่างเบ้นนะครับ วันนี้ช่างเบ้นจะมา สอนวิธีการติดตั้งบอร์ดแปลงนะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นบอร์ดแปลง รุ่น TR67.03 นะครับ บอร์ดตัวนี้ ก็คือบอร์ดอนาล็อกนะครับ ยังไม่เป็นดิจิตอลทีวีนะครับ เป็นบอร์ดธรรมดาเสียบได้คือAV HDMI แล้วก็ VGA นะครับ ใช้ไฟเลี้ยง 12 โวลต์นะครับ บอร์ดตัวนี้พิเศษยังไง พิเศษตรงที่ว่าปกติ ไม่ใช่ปกติ บอร์ดรุ่นอื่นน่ะ เวลา เราได้เบอร์ความละเอียดจอภาพมาใช่ไหมครับ เราจะต้องรู้ ว่าความละเอียดจอภาพของทีวีเป็น ความละเอียดเท่าไหร่ แล้วเราก็ต้องโหลดเฟิร์มแวร์ ใส่ USB แล้วก็มาเสียบเข้า USB นะครับ ใส่ Handy Drive แล้วก็มาเสียบเข้า USB นะครับ เพื่อให้ เฟิร์มแวร์ของบอร์ดตัวนี้ โหลดเฟิร์มแวร์ของบอร์ดตัวนี้ความละเอียดภาพจอ แล้วก็มาเสียบ USB เพื่อให้บอร์ดตัวนี้ เป็นเวอร์ชันนั้น เป็นเฟิร์มแวร์ของจอภาพนั้นใช่ไหมครับ แต่ตัวนี้พิเศษกว่านั้นก็คือ ไม่ต้องไปหาเฟิร์มแวร์ ของบอร์ดตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือกด รหัสเข้าไปเลย สมมุติกดรหัส input ตึ๊ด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 มันก็เป็น ความละเอียดภาพ ที่ 1 กด input ตึ๊ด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 ก็จะเป็นความละเอียดภาพที่ 2มันก็เลยง่ายสำหรับ ผู้ที่เป็นช่างหรือว่า ผู้ที่จะลอง ดัดแปลงบอร์ดใส่ทีวีตัวเองนะครับเผื่อมันเสียแล้วก็อยากจะลองนะครับ ก็ ง่ายสำหรับผู้ที่สนใจนะครับ ก็คือเราไม่ต้องไปหาเฟิร์มแวร์ไม่ต้องไปโหลดอะไรทั้งสิ้น เรามีโค้ดรหัสเรากดใส่เข้าไปเลยปุ๊บแล้วมันจะ ไปหาเฟิร์มแวร์ตัวนั้นเองนะครับ ไปหาความละเอียดภาพนั้นก็คือง่ายและสะดวกนะครับ ตัวนี้ก็จะมี ชุดมันก็จะเป็นบอร์ดตัวนี้นะครับ TR67.03 นะครับ แล้วก็จะมี ตัวรับ รีโมทกับคีย์นะครับคีย์ แล้วก็มีกล่อง นะครับสำหรับเก็บความเรียบร้อยใส่บอร์ดเข้าไปนะครับ แล้วก็มีรีโมทนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวจะลอง ใส่ให้ดูว่ามันใส่ยังไง นะครับใส่อย่างนี้ ตัวนี้ก็ ใส่อย่างนี้เลย จะมีรูพอดี มันต้องหักมา นี่นะครับนี่ตรงรูเห็นไหมครับ ตรงรูเลยคันน็อตเนาะ ส่วนตัวรับรีโมทก็ อยู่นี่ คันน็อตเข้าไปตรงนี้ นะ พอดีเลยนะครับ แต่คราวนี้ กล่องเราไปติดด้านหลังไอตัวรับรีโมทเนี่ยมันจะน่าจะกดไม่ถึงนะครับ เราต้องหาวิธีดัดแปลงเอา หรือไม่ต้องใส่นี้ก็ได้นะครับเอาแค่ตัวนี้แล้วก็ตัวรับรีโมทก็พอแล้ว เดี๋ยวนี้บางทีวีบางรุ่นเขาก็ไม่มี ปุ่มกดมาให้นะครับบางยี่ห้อ เดี๋ยว วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ ติดตั้งนะครับเพราะว่าตอนนี้มีเคสยี่ห้อนี้ครับ ฮุนได เสียนะครับ จอเสียเอ้ยไม่ บอร์ดเสียนะครับ บอร์ดเสียแล้วมันหาซื้อไม่ได้นะครับ ก็ใช้วิธีการดัดแปลงนะครับเดี๋ยวมาดูขั้นตอนการต่อไปนะครับ เมื่อเปิดฝาหลังของทีวีมาแล้วนะครับก็จะเห็นเมนบอร์ดตัวนี้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น T-con ของจอภาพนะครับแล้วก็ นี่ก็เป็น T-bar ของจอนะครับ สายแพรเขาเป็นสาย HD นะครับนี่วิ่งมานี่ ครับแล้วก็ออกมานี่ ก็เป็นสาย HD ธรรมดาครับนี่ Full HD นี่ HD ธรรมดานะ มาเข้านี่ ก็ ตัวนี้เราได้แล้ว ได้สายเลย ถ้าผู้ที่ไม่มี สายตัวนี้เนาะ เดี๋ยว ผู้ที่ไม่มีสายตัวนี้มันก็จะมีขายนะครับมันจะเป็นอย่างนี้สายแปลงจอนะครับ สายสำหรับบอร์ดแปลงนะครับ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราจะใช้สายตัวไหนนะครับ ใกล้ๆนะครับ สังเกตนะครับ ไฟเลี้ยงตัวนี้เห็นไหม12 โวลต์นะครับ ไฟเลี้ยง12 โวลต์ ไฟขวา สังเกตจากไหนจากตรงนี้ก็ได้สีแดงเป็นไฟเลี้ยง แล้วมันมีฟิวส์อยู่ตรงนี้เห็นไหม นี่คือฟิวส์ เราก็มองไปว่า อันนี้คือไฟซ้ายพูดผิดนะครับมองตรงนี้พวกก็คือไฟซ้ายอันนี้ด้านซ้ายอันนี้ด้านขวาใช่ไหม เราก็ต้องหา สายแพรที่มันเป็นไฟซ้ายเพราะว่าไฟมันอยู่ทางนี้เห็นไหม เดี๋ยวที่บอร์ด T-con นะครับมีฟิวส์อยู่ทางนี้ ก็แสดงอันนี้เป็นบอร์ดไฟซ้าย ไฟซ้ายสมมติเนี่ยผมมีสายแพรของผมมันเป็นอีกรุ่นนึง นี่เห็นไหมอันนี้คือสายแพรของ ที่ซื้อมากับ บอร์ดแปลงเนาะ อันนี้ก็ไฟซ้ายเหมือนกันใช่ไหมครับ ไฟซ้ายไฟซ้ายไฟซ้าย ถ้าสมมติมันเป็นอย่างนี้ก็คือไฟขวาใส่ไม่ได้นะครับใส่พังนะครับตัวนี้จะพังเลยนะครับ เวลาจะแปลงต้องดูนะครับว่า ไฟจอไฟซ้ายหรือไฟขวาอันนี้มันเป็นทีคอน เราก็ต้องดูว่ามันเป็นไฟซ้ายหรือไฟขวาอันนี้คือไฟซ้ายนะครับไฟซ้ายเหมือนกัน ถอดออกมาเอาอันนี้ใส่ก็ได้เห็นไหม นี่ มันเป็นทีวีจีนมันเลยง่ายนะครับ ถ้าเป็นพวกบอร์ดของ ทีวี Samsung LG ก็หัวมันก็จะอีกอย่างหนึ่งนะครับเราก็ต้องสั่งซื้อให้ตรงนะครับว่าเราใช้ ไฟซ้ายหรือไฟขวาลักษณะสายแพรเป็นยังไงนะครับ อย่างอันนี้มันก็เป็นสายแพรอย่างนี้ เป็นไฟซ้ายนะครับ แล้วก็บังเอิญว่า ไอตัวอีกด้านหนึ่งเนี่ยมันเป็นสำหรับเสียบบอร์ดแปลงพอดีเลยนะครับเพราะนี่ อย่างของผมที่มีก็เหมือนกันใช่ไหมครับหน้าตาเหมือนกันเลย เสียบได้เลย เสียบได้เลย อย่างเราเอาบอร์ดแปลงมา บอร์ดแปลงมานะครับ เราก็ต้องเสียบทางไหนนี่นะมันจะมี ขีดตัวนี้เห็นไหม เนี่ยขีดขาวๆด้านเนี้ยอันนี้คือขาหนึ่งนะครับ พอเสียบก็ ขาหนึ่งเห็นไหม มันก็คือจะมี เครื่องหมายตรงนี้แล้วก็สังเกตว่าสีแดงมันอยู่ตรงนี้ไฟเลี้ยงครับก็เสียบให้มันตรง นี่นะพอดีแล้วคราวนี้ จอตัวเนี้ยเราต้องรู้ว่ามันใช้กี่โวลต์นะครับ เราต้องไปเปิดใน Google ดูนะครับ Data Sheet สมมุติเรา search เข้าไปเบอร์จอเบอร์นี้ปุ๊บมันขึ้นมาปุ๊บ ครับเวลาจะแปลงเราต้องรู้ก่อนนะครับว่าเบอร์จอเราใช้ไฟกี่โวลต์นะครับมันจะมี3โวลต์5โวลต์12โวลต์นะครับ เราก็ต้องเลือกให้มันถูก อย่างเบอร์จอตัวเนี้ยผมรู้ว่ามันเป็น12โวลต์นะครับ ผมก็ต้องมาเปลี่ยน selector ตรงนี้ นี่ เป็นที่คีบเห็นไหมครับ มันก็จะบอกว่าข้างบนเนี้ย12โวลต์นะ ด้านข้างนี้5โวลต์ด้านข้างนี้3โวลต์ผมใช้12ผมก็ย้ายขึ้น เสียบด้านบน เห็นไหม เสียบไว้ด้านบนก็เป็น 12 โวลต์ ด้านซ้าย 5 โวลต์ ด้านขวา 3.3 โวลต์นะครับ ผมรู้ว่าเบอร์จอเบอร์เนี้ยมันใช้ 12 โวลต์ แต่ที่ไม่รู้คือผมยังไม่รู้ความละเอียดจอ เดี๋ยวเรามาลอง เซตค่าความละเอียดจอผ่านตัวรีโมทเลยนะครับ แต่คราวนี้ มีปัญหาอีกแก บอร์ดตัวเนี้ย มันขึ้นโลโก้ แต่มันไม่ค้าง มันมีดับด้วย ถ้ามันค้างตลอดยาวไปเลยเนี่ย ผมก็ไม่ต้อง เปลี่ยนภาคจ่ายไฟใช่ไหม ผมก็จะใช้ไฟตัวนี้เลย ไฟ 12 โวลต์ แล้วก็อินเวอร์เตอร์ตัวนี้ก็ได้เลย แต่คราวนี้ มันดับด้วย มันไม่ขึ้นค้างตลอด แต่มันดับด้วย คราวนี้ผมก็เลยต้องแปลง ทั้งไฟ คือต้องหาไฟมา 12 โวลต์ แล้วก็หา บอร์ดอินเวอร์เตอร์มาใส่แทนด้วย ก็คือผมจะไม่เอาชุดนี้เลย เอาออกนะครับ คราวนี้ก็จะได้ดูไปเลยว่า คลิปนี้ใช้ เดี๋ยวผมแยกคลิปดีกว่า ไอตัวแปลงอินเวอร์เตอร์ เดี๋ยวผมแยกไปทำอีกคลิปหนึ่งเนาะ เดี๋ยวผมจะ มาประกอบให้ดูนะครับว่า อยู่ในลักษณะไหน คือมีบอร์ด supply 12 โวลต์ แล้วก็จะมีบอร์ดอินเวอร์เตอร์อีกอันหนึ่งนะครับ นี่ครับ หลังจากการต่อสายนะครับ ก็จะมี นี่ครับ ไฟ บ้าน ไฟ <coughs> AC นะครับเข้า อันนี้เป็นอะแดปเตอร์ 12 โวลต์นะครับ 5 แอมป์ นะ 5 แอมป์ก็พอละ ตัวนี้ก็ไปเลี้ยงอะไรบ้าง ไปเลี้ยงนี่นะครับ บอร์ด อินเวอร์เตอร์นะครับ อินเวอร์เตอร์ก็ มี LED ที่เข้าไปในจอนะครับ ก็ไฟมาเลี้ยงนี่นะครับ เดี๋ยวชุดนี้เดี๋ยวผมสอนอีกทีนะครับ มันจะนานเกินไป อีกอันนึงก็มานี่ครับ มาเลี้ยงบอร์ดตัวนี้ นี่ครับ 12 โวลต์ นี่นะครับ 12 โวลต์ 9 12 โวลต์นะครับ แล้วก็เสียบ สายแพรจอไป นี่ครับ สายแพรจอก็วิ่งเข้านี่นะครับ ดูไฟตรงนี้ให้ดีนะครับ ไฟซ้ายหรือไฟขวานะครับ แพรจอก็วิ่งเข้าทีบาร์นะครับ คราวนี้ก็จะมาถึงขั้นตอนการ เซต ความละเอียดจอเซตความละเอียดของบอร์ดให้เข้ากับจอนะครับ คือจอความละเอียดเท่าไหร่ก็ให้มาเซตที่ ตัวรีโมทของบอร์ดตัวนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการทำครับ นี่นะครับ เมื่อ หงายหน้าจอขึ้น มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็จะเห็นบอร์ดตัวนี้นะ ผมยังไม่ได้เก็บรายละเอียด แล้วก็รีโมทตัวนี้นะครับ แล้วก็ ตัวรับรีโมทแล้วก็รีโมทนะครับ คราวนี้เราก็ทำการเสียบปลั๊ก เสียบปลั๊กไฟขึ้นมาแล้วก็ standby ก็จะติดนะครับ เราก็กด ตุ่ม standby ไฟสีน้ำเงินก็คือว่าติดนะครับ แต่คราวนี้ เฟิร์มแวร์กับความละเอียดของหน้าจอมันไม่ตรงกันนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้น ตาราง ตัว ที่เราจะกดรีโมทเพื่อให้ความละเอียดภาพมันตรงกับหน้าจอนะครับ <coughs> มันก็จะมี ความละเอียดหน้าจอ 1920 คูณ 1080 ก็ จะต้องกดคำว่า input 03661 แล้วก็เรียงไปเรื่อยๆจนถึง input 03667 นะครับ อันนี้เราก็จะมาเริ่ม กดความละเอียดภาพที่ 1920 คูณ 1080 นะครับ ก็จะเป็น input 03661 เราก็กดเนี่ยนะครับ input 03661 นะครับ input 03661 ถ้ามันกดถูกนะครับ ถ้ากดถูกนะครับตัว LED สีน้ำเงินนี้จะเปลี่ยนสถานะเป็นแดงแล้วก็ติดขึ้นมาใหม่นะครับแต่แสดงว่ากดยังไม่ถูก input 03661เห็นไหมครับ มันจะดับแล้วมันก็จะติดขึ้นมาใหม่นะครับ เป็นไงครับ ติดมาแล้ว แต่ความละเอียดภาพก็ยังไม่ตรงเห็นไหมครับ มันไม่เต็มจอเห็นไหม เราก็ต้องกดเรียงไปต่อนะครับ เพราะเราไม่รู้ว่าความละเอียดภาพที่เท่าไหร่ แต่ถ้าอยากรู้เราก็แค่ไปเปิดที่ Google นะครับ แล้วก็ search เบอร์จอเบอร์นี้นะครับ อันนี้มันไม่ตรงนะครับ เราก็จะกดอันที่2นะครับ ก็จะเป็นความละเอียดที่ 1366 คูณ 768 นะครับ ก็กด input 03662 นะครับ input 03662 มันก็จะดับแล้วก็จะติดขึ้นมาใหม่ คราวนี้เต็มแล้วนะครับ แสดงว่าความละเอียดของจอเบอร์นี้ก็คือ 1366 คูณ 768 นะครับ เห็นไหมครับ ได้เลย ลองกดเมนูดู เห็นไหมครับ ภาพปกติเลยนะครับ คราวนี้ <coughs> เราจะเข้า Service Mode นะครับ เพื่อที่จะไปปรับ มันจะมีว่าถ้าคนที่ไปเจอแบบภาพกลับหัวนะครับ เราก็ต้องไปปรับ mirror นะครับ เพื่อให้ภาพมันกลับหัวกลับไปกลับมาเพื่อให้ตรงนะครับ แล้วก็คราวนี้ผมมี อยู่อันนึงก็คือตอนเราเสียบปลั๊กเนี่ย ไอตัว ทีวีเนี่ยมันจะขึ้นสถานะ standby เราต้องมากดรีโมททีวีทุกครั้งนะครับ มันก็บางทีมันก็ หารีโมทไม่เจอรีโมทหายอะไรเงี้ย เราก็จะตั้งค่าให้ลูกค้าไปเลยว่าเสียบปลั๊กปุ๊บให้มันติดเลยนะครับ เป็น power on เลยนะครับ คราวนี้เราก็มาลอง ตั้งค่าดูนะครับ ต้องเข้า Service Mode ก่อนนะครับ ก็คือ input 208 นะครับ นี่นะครับ มันก็จะขึ้นมา เห็นไหมครับ Factory Setting นะครับ คราวนี้เราจะมาเข้าไปที่หัวข้อ Panel Setting นะครับ คราวนี้มันจะมีให้เลือกบิต Color แล้วก็มีว่า 8 บิตอะไรนะครับ ถ้าเราลองปรับก็คือซ้ายขวานะครับ สมมติเราปรับขวาไปปุ๊บ 10 บิต 12 บิต หายนะครับปุ๊บปรับมาใหม่เป็น 8 บิตนะครับ เราก็ดูตัวหนังสือถ้ามันปกติแล้วสว่างแล้วก็ไม่ต้องนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเลื่อนลงมานะครับ มันจะเป็น อันนี้เลือก GIDA กับ VESA นะครับ อันนี้ก็เป็นความละเอียดหน้าจอ เป็นความถี่ของหน้าจอนะครับ ถ้าเลือกผิดมันก็ภาพก็จะเพี้ยนไปนะครับ อันนี้ผมเลือกมาที่ GIDA นะครับ แล้วก็มีอะไรอีก ตัวกลับหัวนะครับ ตอนนี้คือมันตั้งปกติอยู่ใช่ไหมเดี๋ยวผมจะลองกลับหัวให้ดูนะครับ ถ้าเป็นบอร์ดตัวนี้ต้องเลื่อนมาที่ตัวคำว่า flip นะครับ ตอนนี้มัน flip off นะครับ เราก็เลื่อนขวา เป็น H บวก V นะครับ แล้วมันก็ยังไม่ทำงานจนกว่าเราจะกด exit นะครับเอากด exit มันก็จะถามว่าถ้าซ้ายก็คือ yes ขวาก็คือ no นะครับ เราก็ yes ไป ซ้าย เครื่องมันก็จะดับแล้วก็จะติดขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วคราวนี้เราจะมาดูนะครับว่ามันกลับหัวไหม นั่น กลับหัวนะครับ ขึ้นไปอยู่ข้างบนแล้วเห็นไหม no signal อ่านเพี้ยนแล้ว อันนี้เราก็ต้องเข้าไปแก้ไขนะครับ ให้มันเป็นภาพปกตินะครับ ก็ input 208 เหมือนเดิม แต่คราวนี้ไอเมนู มันก็จะกลับตามนะครับ เราก็ต้อง พยายามดูนะครับ เราเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ Panel Setting แล้วก็เลื่อนมาที่ Flip นะครับ เลื่อนไปที่ปิดนะครับ Off นะครับ แล้วก็กด Exit ออกนะครับ มันก็จะถามอยู่ตรงนี้นะครับ ซ้ายหรือขวาแล้วก็ขวาไปครับ ผิดครับ เราต้องซ้ายนะครับเมื่อกี้ เข้าไปใหม่ Input 208 เลื่อนมาที่ Panel Setting เลื่อนมาที่ Flip ใช้คำว่า Off แล้วก็กด Exit แล้วก็เลื่อนซ้าย ถ้าเลื่อนถูกคือเครื่องมันจะดับ แล้วก็จะติดใหม่นะครับ อันนี้คืออาการแก้อาการภาพกลับหัวนะครับ ส่วนในอันนั้นที่ว่าจีด้าแล้วก็บิดนั่นคือแก้ภาพกากนะครับ คราวนี้เราจะมากด <coughs> ให้มันเป็น power on นะครับ เสียบปลั๊กแล้วก็ติดเลยนะครับ เราก็ต้องเข้าไปที่เดิมนะครับ input 208 input 208มานี่นะครับ อันนี้เลื่อนมาเราลองดูก่อนนะครับ ผมไม่แน่ใจ panel setting ไม่ใช่นะครับ กดเมนู แล้วก็เลื่อนมาอันบนหรือเปล่า general setting เลื่อนมาที่คำว่า มีไหม นี่ครับ power on mode นะครับ ตัวนี้ เห็นหรือเปล่า ไม่เห็น นี่ นี่ครับ เลื่อนมาที่ power on mode นะครับ ตอนนี้มัน off อยู่แล้วกด on นะครับ แค่นั้นครับ แล้วกด exit ออกเลย อันนี้เรามาลองนะครับ เดี๋ยวผมจะลองถอดปลั๊ก ครับ แล้วก็เสียบใหม่ สถานะ standby ครับ เห็นไหมครับ มันจะขึ้นมาสีฟ้าเองนะครับ โดยที่เราไม่ต้องกดรีโมทนะครับ ครับ แค่นี้ครับ เสร็จสิ้นการ ติดตั้งบอร์ด แปลงนะครับ บอร์ดแปลง ไม่ง้อเฟิร์มแวร์ ไม่ต้องหาเฟิร์มแวร์นะครับ ใช้กด key เข้าไปนะครับ โฟกัสไหม นี่นะครับ ชุบชุบ บอร์ดรุ่น TR6703 นะครับ ตัวนี้นะครับ บอร์ดดัดแปลง ไม่ง้อเฟิร์มแวร์นะครับ ไม่ต้องหาเฟิร์มแวร์มาโหลดใส่นะครับ ใช้วิธีกดรีโมทเข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมประกอบ เข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วเรามาดูกันอีกทีนะครับ อ๋อ ลืมไปมันต้องต่อลำโพงด้วยนะครับ จุดต่อลำโพงคือตรงนี้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวหาก่อน นี่นะครับ จุดต่อลำโพงนะครับนี่เห็นไหมครับ นี่ นี่ครับ L ขีด out กาวแล้วก็ R ขีด out กาวนะครับ ก็คือทางซ้ายก็คือ L กับกาวนะครับ ขวาก็คือ R กับกาวนะครับ วิธีต่อ ซ็อกเก็ตมันอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ตอนต่อเราก็มาเปิดคีย์ตรงนี้นะครับ ต่อไปลำโพงซ้ายลำโพงขวานะครับ เพราะตัวนี้มันมีขยายในตัวนะครับ ตัวนี้ ขยายเสียงดีนะครับ ดีกว่ารุ่นก่อนหน้า ก่อนหน้าเสียงไม่ดังครับ อันนี้เสียงดังดี โอเค เดี๋ยวผมต่อเสร็จแล้วก็มาดูกันอีกทีนะครับ นี่นะครับ เปิดมา ตอนนี้เป็นช่อง AV อยู่ เราเสียบ HDMI นะครับ เราก็เลื่อนไปที่ HDMI นี่นะครับ อาการภาพเป็นขี้กากนะครับ เราต้องเข้าโหมดนะครับ Input 208 นะครับ Input 208 เลื่อนมาที่ Panel Setting นะครับ เลื่อนมาที่ ตอนนี้มันอยู่ 8 บิต เราเลื่อนไป 10 บิต 12 บิต
ชีวิตอิ่มอร่อย
ไม่มีผลนะครับ เลื่อนมาที่ LVDS Converter นะครับ ตอนนี้เป็น JEDA นะครับ เป็น VESA นะครับ เลื่อนไปอีก เลื่อนไปอีก สรุปแล้วเป็น VESA นะครับ อันนี้คือแก้อาการภาพกากนะครับ แล้วเราก็กด exit ออก
เปิดรับความ
เล่นเสียงฟังดูครับ
ได้เคี้ยวให้มันกว่าเดิม
โอเคเลยครับ ไม่ได้
กับทุกรสชาติ จะรสไหนก็อร่อยเท่ากัน
โอเค
สนุกสุดซ่า
สวยงามนะครับ
ต้าคู่สแน็ค
ครับ คลิปนี้ก็ ขอจบการ วิธีการซ่อม ไม่ใช่ซ่อม วิธีการ ติดตั้งบอร์ด แปลงนะครับ TR6703 บอร์ดแปลงไม่ต้องง้อเฟิร์มแวร์นะครับ ใช้รีโมทกดได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับช่างและก็ ผู้ที่สนใจนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่อง DIY by ช่างเบ้น เพื่อให้ช่างเบ้นมีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับ คลิปนี้ก็ขอ ไปนะครับ สวัสดีครับ